สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมเหรียญทุกท่านนะครับ พบกับเลี้ยงไม้ Channel ต่อนะครับ มาชมเหรียญกันต่อนะครับ มาเรียนรู้เหรียญกันนะครับ ว่าเหรียญไหนเหรียญอะไรพศอะไรราคายังไง แล้วก็จำนวนการผลิตยังไงนะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ให้นักสะสมมือใหม่ๆชมกันนะครับ แล้วก็สำหรับมือเก่าๆที่ทราบแล้วก็ขออภัยนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดพลั้งไปนะครับ แต่ข้อมูลก็ได้มาจากคู่มือทั้งนั้นนะครับ คู่มือทั้งนั้นนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทรัชกาลที่ 9 ก็เป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปที่ใช้ในการชีวิตประจำวันสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญ รุ่นหนานะครับ รุ่นหนานะครับ เราจะมีเหรียญรุ่นหนากับรุ่นบางนะครับ รุ่นหนากับรุ่นบางนะครับ รุ่นหนาก็จะมีความหนารุ่นบางก็จะมีความบางก็สังเกตง่ายนะครับสำหรับรุ่นหนากับรุ่นบางพศนี้นะครับพศที่เราจะชมกันนี้คือพศ 2535 นะครับ สำหรับปีพศ 2535 นี่ก็ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 48,939,620 เหรียญนะครับนี่นะครับ ตัวเลขนี้ได้มาจากคู่มือนะครับคู่มือนะครับ 48,939,620 เหรียญนะครับสำหรับปีพศ 2535 นะครับ แล้วก็เหรียญที่พศ 2535 นี้ไม่อยู่ในอันดับ top 10 นะครับไม่ติด top 10 นะครับไม่ติด top 10 ในการที่ผลิตน้อยหายากไม่ติด top 10 นะครับแต่ ยังมีการเล่นหากันอยู่นะครับแล้วก็ราคาก็มีขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับราคาก็เป็นหลักสิบนะครับสำหรับปีพศ 2535 อยู่ที่ 70-80 บาทต่อ1เหรียญนะครับต่อ1เหรียญนะครับสำหรับเหรียญใหม่ๆนะครับสำหรับเหรียญใหม่ๆนะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเหรียญ UNC นะครับ สำหรับเหรียญผ่านการใช้งานเหรียญ UN ไม่ผ่านใช้งานคือสภาพนี้ครับเขาเรียกเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ สภาพที่มีการจับมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนมีการผ่านมือมาหลายมือแล้วก็ ความสึกกร่อนของเหรียญเนี่ยคือเหรียญผ่านการใช้งานนะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานคือเหรียญที่ใหม่ที่สุดแล้วก็เงาวับเงางามมากที่สุดนะครับนั่นคือเหรียญไม่ผ่านการใช้งานถึงจะมีราคาสูงนะครับ สำหรับนักสะสมมือใหม่ๆนะครับอยากจะหาเหรียญปีพศ 2535 เหรียญใหม่ๆคงจะหายากก็สะสมเหรียญเก่าๆอย่างนี้นะครับเหรียญมือสองแล้วก็ไปทำความสะอาดเอาเองครับแต่ว่าเราสะสมไว้เองเราไม่ได้สะสมไว้เพื่อจำหน่ายใคร ทำความสะอาดได้ครับทำความสะอาดได้นะครับแต่ถ้าเราสะสมเพื่อจำหน่ายก็ไม่ควรทำความสะอาดนะครับเพราะว่าจะทำให้มันสึกหร่อนลงไปนะครับ สำหรับเหรียญนี้พศ 2535 ก็เหรียญ UNC ก็อยู่ที่บอกนะครับ 70-80 บาทเหรียญ UNC นะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานก็อยู่ที่ราคา15 ถึง 3 20 บาท 15-20 บาทประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ขึ้นอยู่สภาพหน้าเหรียญแล้วก็ การตกลงระหว่างผู้ซื้อผู้ขายเลี้ยงไม้จะเน้นคำนี้ทุกคลิปนะครับว่า การตกลงระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนั่นคือราคาที่ซื้อขายกันนะครับมันไม่มีราคาตายตัวเท่าไหร่นะครับแล้วก็สภาพหน้าเหรียญเหรียญใหม่เหรียญเก่าก็ขึ้นอยู่กับราคาด้วยนะครับดังนั้นไม่จำเป็นนะครับจะเน้นทุกคลิปเลยว่าไม่จำเป็นนะครับว่าเหรียญไหนจะราคาเท่าไหร่นะครับเหรียญปีเดียวกันเหรียญเหมือนกันเก็บไว้ที่บ้านด้วยกันมาจากแกะมาจาก ซองมาจากตลับด้วยกัน ไปขายบางทียังได้ราคาไม่เท่ากันนะครับมันขึ้นอยู่กับระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเราบอกไว้เขาสมมุติเราบอกเขาไปราคาหนึ่งผู้ซื้อเขาโอเคราคานี้เขายอมรับก็ได้ราคานั้น ถ้าเราบอกเขาไปราคาหนึ่งผู้ซื้อบอกว่าโอ้ยแพงไปขอลดหน่อย มันก็เป็นราคาที่เรายอมได้ไหมนะเราลดถ้าเรายอมได้ก็ได้ราคานั้นไปทั้งนั้น2เหรียญจะราคาไม่เท่ากัน10เหรียญจะราคาไม่เท่ากัน100เหรียญจะราคาไม่เท่ากันนอกเสียจากเราขายเหมายก100เหรียญเหมาไปเลยเท่านี้นะครับ แล้วมาเฉลี่ยเอาตกราคาเท่าไหร่ฉะนั้นแต่ละเหรียญราคาไม่เท่ากันนะครับราคาไม่เท่ากันจริงๆนะครับขึ้นอยู่กับผู้ซื้อกับผู้ขายแล้วก็ความสวยงามของเหรียญนะครับฝากไว้นะครับปีพ.ศ. 2535 นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเหรียญหน้ามีอีกเยอะนะครับมาให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากมากครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ